โยอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผมพีเคครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับคลิป unbox กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งของที่เราจะมาแกะกล่องในวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะฮะจริงๆเนี่ยต้องขออภัยล่วงหน้าสำหรับคนที่อยากมาติดตามคลิปแกะกล่องคลิปอะไรใด ๆ ก็ตามนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีแต่เบเบลดนะก็ติดจริง ๆ นะครับ ชอบเบเบลดมากนะครับ แล้วก็เล่นมันมากนะครับผมแต่ก็นี่เราได้กลับมาทำคลิปแกะกล่องกันแล้วนะครับผมตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัว Edifier Neobuds Pro นะครับผมเจ้าตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยได้มาเป็นโปรโมชั่นนะครับของทาง 425 Degree นะครับผมลดเหลือ 1,990 บาท ซึ่งถือว่าถูกนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าเอาราคาเมื่อก่อนมัน 3990 ใช่ไหม จริงๆ มันจะมีรุ่น S ราคา 2990 อันนั้นเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ใช้มือถือที่เป็น Snapdragon ซึ่งผมใช้มือถือ Snapdragon นะ แต่ว่าไม่ได้ reach ไปถึงตรงนั้นนะผมสำหรับผมเนี่ยหูฟังผมไม่ค่อยอยากจะใช้แพงเนื่องว่าล่าสุดผมซื้อหูฟังมาแบรนด์หนึ่งแล้วมีปัญหาเว้ยเพราะว่าไอ้แบรนด์นั้นอ่ะมันเป็นแบรนด์ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับเมื่อก่อนแล้วก็มันพังแล้วคือใช้มาได้ประมาณ 3 ปีแล้วล่ะแล้วมันพังก็เลยซื้ออันใหม่ ปรากฏว่าซื้อมาใช้ไปได้สัปดาห์เดียวนะครับหูข้างขวาเนี่ย ไม่เท่ากับข้างซ้าย ตอนแรกผมก็ไอ้เหี้ยหูกูเรียบร้อยแล้วเปล่าแต่ว่าผมใส่หูฟังตัวอื่นมันก็ไม่เป็นไงแต่มาใส่ไอ้ตัวนั้นอะเป็นนะครับ ซึ่งแบบว่าลองแก้ปัญหามันแก้ไม่ได้อะกูใช้เงินแก้ปัญหาแม่งเลยจบนะคัตเตอร์ไปไว้ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยถ้างั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า แต่ว่ามือถือผมเนี่ย ที่ใช้อัดจอเมื่อกี้แม่งเต็มเว้ย ถ้างั้นผมจะใช้อีกหนึ่งอุปกรณ์ในการอัดคลิปนะครับผม ขอเชิญ Meta Quest 3 ครับผม โอเคนะครับ เสียงจาก Meta Quest มันไม่ออกนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟังเสียงผมไปละกันนะครับผม มานี่นะครับผม Edifier Neobuds Pro นะครับผมรุ่นแรกนะครับผมตัวนี้นะฮะแกะกันเลยดีกว่านะ ผมไม่เคยใช้หูฟังที่มีราคานะครับเกิน 1,000 เลยนะครับผมพูดตรงๆนะฮะคือถามว่าเกิน 1,000 มันโม้หรือเปล่าจริง ๆ มันก็จะบอกโม้ก็ได้ เพราะว่าไอหูฟังที่ผมใช้อยู่ก็เท่าไหร่ประมาณ 1,300 นะครับผม HyperX ไอ Cloud Earbuds ที่ผมเคยใช้ก็ตอนนั้นซื้อมาน่า 1,700 1,800 มั้งนะครับแต่ว่าสำหรับ True Wireless ผมไม่ได้ซื้อแพงเลยนะครับผมแล้วก็นี่เป็นตัวแรกที่ซื้อมาแพงอยู่นะครับผมจริงๆ อยากได้ JBL นะ เพราะว่ามีลำโพง JBL อยู่ชอบมากนะครับผมแต่ว่าไอ้เหี้ยแม่ง 5,000 แพงเกินเฮ้ยกล่องมันสวยยังวะเฮ้ยกล่องมันโคตรสวยเลยอะกล่องสวยมาก นะครับ Edifier Neobuds Pro นะครับผมก็จริงๆ เดี๋ยวมันจะต้องใช้คู่กับโทรศัพท์ด้วยนะครับผมซึ่ง เราก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับผมมันมีแอปของมันนะฮะที่ต้องใช้ แต่ว่าสวยนะ ดูสวยเลยนะครับผมก็เป็น High Res Audio ด้วยนะครับ เรื่องเสียงเนี่ย เอาตรงๆผมไม่โปรเท่าไหร่นะครับ หลักๆ เนี่ย อยากได้หูฟังเสียงดีๆ ใช้งานนานๆ ปัญหาน้อย ฟัง ASMR แล้วฟินเออนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่น่าจะตอบโจทย์นะครับผม โอเค มาเรามาแกะกันเลยดีกว่านะผมกล่องแม่งสวยมากเลยนะผมชอบกล่องมันวะเป็นแบรนด์จีนนะครับ Edifier แต่ว่าดู Quality อ่ะดู quality นะครับผม ข้างล่างมีอะไร อ๋อ ที่เปิดนะฮะ เปิดหน่อย ว้าว อุ้ยสวยนะเนี่ย เออ อู้สวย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 ข้างล่างมีอะไรอีก ดึงได้นะครับ อืมฮึ แล้วก็ อ่ะโอ๊ยกระแทก ข้างล่างนี้มีอะไรอีก โอ้ ตรงนี้มันเป็นเหมือน โอ้ มันเป็นเหมือนกับแผ่นซับเสียงหรือใด ๆ นะครับผม ดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะฮะ อันนี้มีน่าจะเป็นสายชาร์จนะครับผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ลองดูกันเลยดีกว่า โอ้ นี่นี่นี่นะครับ คือตอนแรกผมงงเว้ย เพราะว่าเปิดมากล่องผมไม่เหมือนกับเขา แต่เหมือนเขาน่าจะเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับผม โอเค มาดูของข้างในกันก่อนนะครับ ข้างในก็จะมี อันนี้คืออะไร ลูกอมนะ ไม่ใช่ อันนี้น่าจะกันชื้นหรืออะไรสักอย่าง ก็เป็นสายนะครับผม ตัว A to C นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่า A to C ผมเต็มบ้านเลยนะครับ แล้วก็ จุกปรับขนาดหูฟังนะครับผมมีไซส์เยอะมากนะครับผมแล้วก็หลายสีด้วยนะฮะ ก็สวยแล้วก็ ขนาดมีให้เลือกหลากหลายนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย manual นะครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นใบ อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ manual เหมือนกันนะครับผมเราก็เก็บไป นะครับ แล้วก็เขาแถมกระเป๋าให้ด้วยนะ กระเป๋าเอาไว้ใช้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันเก็บไปนะฮะ ของแถมให้มาเยอะอยู่นะครับผมกับราคาที่ เรา จ่ายไปนะครับผม แต่เรามาดูพระเอกของเรากันก่อนนะครับผมก็คือตัวหูฟังนะครับ เปิดไงวะ อู้ วัสดุแม่ง โอ้ผมชอบวัสดุมันวะพรีเมียมมาก แล้วก็เปิดมาตรงนี้ก็มี ไฟแสดงสถานะนะครับ มาลองกันเลยดีกว่า ผมขอถอดหูฟังผมก่อนนะครับผม แล้วเราต้องใช้คู่กับแอปตัว Edifier Connect นะครับผม แต่อันดับแรกเดี๋ยวเราก็จะเปิดบลูทูธก่อนนะครับผม เพื่อให้มันเชื่อมกันนะเดี๋ยวเราดึงออกมาก่อนนะฮะ จริงๆน่ะ ผมอะพยายามจะหลีกเลี่ยงการใช้หูฟังที่เป็นแบบ shape อย่างนี้ เพราะว่ามันหลุดง่าย แต่เดี๋ยวมาดูกันตัวนี้หลุดไหม เอาแบบ default ของเขาก่อนนะ เออว่าเป็นยังไงนะฮะ ที่แบบเขาให้มาว่ามันจะพอดีหูไหม มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่าอาจจะต้องใส่เพิ่มเพราะรู้สึกข้างซ้ายเหมือนจะหลุดนะครับ ก็เนี่ยมันมีขนาดให้เลือกผสมได้อะของผมรู้สึกว่าหูซ้ายเนี่ยรูหูมันจะเล็กกว่าหูขวานะครับผมเท่าที่แบบผมไปลองใช้หลาย ๆ ตัวมานะเออนะครับนี่เห็นไหม Edifier Neobuds นะครับ Connect เลย แล้วเราก็มาเชื่อมกับแอปนะครับ Neobuds Series นะครับ ขึ้นเลยนี่ใช่ไหมนี่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเลย แล้วมันก็จะมีปรับโหมดอะไรได้เยอะเลยในนี้นะครับผมทั้งแบบโหมด High Noise Cancellation นะครับ อันนี้ normal mode นะครับผมนะ High Noise Cancellation มันก็จะมีเสียงพูดด้วยนะครับผม High Noise Cancellation แล้วก็มี Ambient Sound โอ้ อู้ ambient sound นะครับก็คืออุ้ยผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงตัวเองแบบดังขึ้นนะดังขึ้น ดังขึ้นจริงนะครับผมตัวนี้มันก็จะมีโอ้เดี๋ยว <laughs> แปลกๆอะไรเนี่ยเออคือ ambient sound เนี่ยเขาก็จะขยายนะครับ เสียง รอบนอกนะครับผมให้หูเราได้ยินด้วยซึ่งเราปรับได้นะ เนี่ยปรับเป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับผมซึ่งพอปรับสุดเนี่ยเอ้ยผมได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันค่อนข้างมัน real time มากๆนะครับผมพูดปุ๊บคือแบบเออมัน real time เลยอะนะครับผมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าแบบมันถูกขยายนะเออเสียงถูกขยายจริงนะครับผมทีนี้อ่ะผมจะลองฟัง ฟังเพลงนะอ่ะลองฟังเพลงดูดีกว่านะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวขอเลือกมาสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอ้ เบสดีนะ อันนี้เอาแบบ อ่ะเดี๋ยวผมใช้โหมด normal ของเขานะครับ เฮ้ย quality ก็ดีนะ แต่ว่าผมไม่ค่อย pro กับเรื่องเสียงเท่าไหร่นะบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่ sound engineer แล้วก็ไม่ใช่แบบ sound expert นะครับ เสียงทุ้มดีมากอะแต่เสียงแหลมผมอาจจะยังไม่ค่อยชอบ ซึ่งเราก็ปรับได้อยู่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นโหมด Dynamic นะครับ แล้วเราก็สามารถมาปรับแบบ Customize Mode ได้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เราก็ปรับ EQ ได้หมดเลยนะครับผม เออ เฮ้ย มันทำ preset ด้วยด้วยเหรอ เพิ่งเห็น ใช่ปะนี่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 อ๋อ ไม่ใช่ มันมีแบบเหมือน Import ใช่ใช่ Customize Setting นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราทำ preset ได้อ่ะ อันนี้ก็ Dynamic Mode นะครับผม ก็คือเขาจะปรับให้เราเองนะฮะ อันนี้คลาสสิกว่ะ เออ เฮ้ย ผมชอบ Dynamic มากกว่า มันปรับเสียงให้นะครับ แล้วก็อันนี้เปิดปิด game mode ได้นะครับผม แล้วเราก็สามารถที่จะ setting อะไรได้อีกเยอะเลยในแอปของเขานะฮะ ทีนี้ผมจะลองฟัง ASMR ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม คือผมบอกก่อนนะว่าผมฟังเนี่ยผมก็จะแค่บรรยายความรู้สึกผมไม่ได้มีเพลงไม่ได้มีอะไรมาให้ เพื่อนๆได้ยินขนาดนั้นนะครับผมลองฟัง ASMR อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกต่าง ผมพูดเลย เฮ้ยแตกต่างเฮ้ยแตกต่างจริงเฮ้ย feel ดีคืออย่างงี้ผมบอกก่อนนะ หูฟังเนี่ยหลังจากที่ผมใช้มาทั้งหมดนะ ทั้งแบบ True Wireless หรือว่าที่เป็นมีสายอ่ะ ดีที่สุดในแง่เสียงนะ เท่าที่ผมใช้นะ คือ HyperX Cloud Earbuds ตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาของ Steel Series นะครับ drop มากว่า HyperX คือเสียงอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าก็ฟังได้ดีเหมือนกัน แต่อันเนี้ยดีเลยอ่ะ เสียงมันมี detail มันมีแบบมันมีรายละเอียดอ่ะ มันไม่ได้แบบฟังแล้วมันเป็นแบบโทนเดียวไปเลยอ่ะ เออ มันมีความลึกของเสียงนะไอ้ผมก็ไม่รู้ผมจะบรรยายยังไงเหมือนกัน แต่คือดีครับ โดยรวมเลยอ่ะ ดีมากเลยครับผม เออ ไอ้เหี้ยกูติดใจแล้วดิ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องนะครับผมแล้วก็ความประทับใจนะก็ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาเลนส์แว่นสำหรับใช้เล่นกับ Meta Quest 3 ผมขอแนะนำเลนส์จากค่าย VR Rock เลยครับผมหากเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ เพื่อนๆสามารถนำค่าสายตาไปกรอกในคำสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับผมสายตาปกติดีนะเลนส์แว่น VR เนี่ยก็จะช่วยป้องกันตัวเลนส์เครื่องได้อีกด้วยนะครับผม และเขาไม่ได้มีแค่เลนส์ของ Meta Quest นะครับเขามีของรุ่นอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น PSVR Pico 4 นะครับ Valve Index หรือเลนส์สำหรับ Xreal ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีออปชันเสริมให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนส์แบบแม่เหล็กหรือว่าเลนส์แบบตัดแสงสีฟ้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับ และพิเศษครับสำหรับผู้ชมช่องของผมนะครับผมเพียงกรอกโค้ด AlexKuNTH และรับส่วนลดไปเลย 10%ครับผม ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับผม โดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา 20 บาท 30 บาท และ 50 บาทครับ ส่วนวิธีที่2นะครับคือการใช้ลิงก์ Shopee ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลย ก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผม ส่วนวิธีที่ 3 นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ QR code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ